เตยว่า ไปเลยพ่อมึงทำเลย รับเหมาให้หมอเต๋าก็ต้องทำนะพ่อมัน หมอเต๋าเขารออยู่ เขารออยู่
โอ้ย หมอเต๋าบ่ได้ดอก
นั่น ว่าเพิ่นว่าแม่เต้ยเว้าหั่นนะ หมอเต๋าเขารออยู่ พ่อมันต้องทำนะ
ทำให้หลานหน่อย
ทำให้หลานหน่อย หลานรออยู่ <laughs> บ่มีถามผัวว่าสิไหวหรือบ่ไหว
ผู้เดียวใครจะไปทำไหว
<laughs> ว่าหลานว่าสิให้หาสร้างปูนสร้างหยังเฮ็ดต่างหากส่วนปูน เอาแต่เฮ็ดเสื่อมเป็นโครงนะ แต่ว่าต้องคิดถืกเด้ บ่ให้คิดแพงเด้ เอาของอาส่ำใดก็ส่ำนั้น เพิ่นว่า สิงเต๋า โอ้ มึงเจอราคาของอาหมอ มึงสิหงายเงิบ <laughs> บ่ได้แม่นหลังละ 30,000 เด้อ หลังละ 40,000 <laughs> เล็กๆ นะ ต้องเล็กๆ นะ แค่ 3 คูณ 4 เท่านั้นนะ <laughs> ดอกเพิ่นอยู่ทางนอกก็แอ้มฝาเซอร่า ทางในก็จังบุเอา ว่าสิมาเอาตัวนั้นแอ้มบ่ได้ ว่าอันตัวทางหน้าเพิ่น เพิ่นไปลูบเบิ่งสีขาวๆ ทางนั้น
ตัวไหน
อันกระเบื้องลายซีกๆ ทางนั้น ทางเลาะประตูเขาทางนั้นนะ อันนั้นบ่แม่นภายนอกวะ
อ๋อ ไอ้
แผ่น แผ่นยิบซ้ำนะบ่ เออ แผ่นยิบซ้ำลายน่ะ เพิ่นว่าสิเอานั่นแอ้มบ่ได้ อันนั้นมันเป็นภายในวะ
อ๋อ ตัว
เออ เออ ก็เลยซี้เพิ่นเบิ่งอันนี้ สีเขียวนี่ เพิ่นก็มาบายเบิ่งทั้งผัวทั้งเมีย เพิ่นมาลูบเบิ่งทางในจังบุเอาวะ บุผนังทางใน
บุกับแผ่นยิบซ้ำพุ้นละ บ่เอาลายดอก
แผ่นยิบซ้ำเรียบนี่ล่ะ ก็บ่แพง
พูดถึงว่ามันก็แผ่นยิบซ้ำมันได้ มันเก็บเสียงได้ดี เป็นฝ้าฉาบเรียบนะ เก็บเสียงได้ดี
คนคุยกันก็บ่ได้ยินติ เพิ่นเว้าอยู่ว่า อาคือบ่เฮ็ดเตี้ยๆ มานี่ ยาวมานี่ โอ้ย ยาวไปหยังวะ กกไม้เขาเจ้าวะ มันสิทับคอ
เรื่องของเรื่องนะ
เออ เรื่องของเรื่องก็สิเฮ็ดอันขึ้นอยู่นี่
หมายถึงว่าเฮ็ดคือกันนี่มานี่
เฮ็ดยาวมานี่เลยเพิ่นว่า อันนั้นอนาคตวะ อนาคต
เอาไว้ให้บักเต้าเฮ็ด
ให้เขาเฮ็ดเอา อันนั้นเฮ็ดมานี่ น้องพิมพ์ก็เฮ็ดขึ้นนี่ หันหน้าใส่กันอยู่นี่ ฮบกันเลยบัดนี้ <laughs> แล้วแต่เขาอันนั้น จงพื้นที่ว่างให้เขา สร้างเบิดหลายเดียว หาเขาอยากปลูกผักกินเขาสิด่าคอ จักสร้างหยังหลายก็ดอก อยากปลูกผักจักสี่ห้าแปลงก็บ่ได้
เขาบ่มักเฮือน
เขาบ่มักเฮือน เขาอยากปลูกข่า ปลูกขิง ปลูกหมากถั่ว หมากหยัง หมากพริก หมากมาด เออ หมดแหละ คำว่าหม่องสวนย่อมหม่องหั่นพ่อก็ว่าสิโละสิสร้าง เป็นบ้านคู่กันกับไอ้พี่ไอ้นี่ไอ้สอนรามนี่เพราะว่า ความคิด
พ่อเพิ่นบอก
เออพ่อเพิ่นเว้า อยากจักปีใดดอก มาปงเขาพุ่นละ
เว้ามา
มักกะเล่าหุ่มก้น โอ้โห ปู่เตี้ยขึ้นไปละ ปู่ช่าง ทำคลิปแล้วได้ทำอะไรอีกวะ <laughs> ทำอะไรอีกเนาะวะ กายมาบอกปู่เตี้ยคือจังส่งกายหลังคาออกมาปะ
ก็กายแล้วเพราะว่าทีเดียว
หืม
ก็คอนมันไง
โอ้เพียงอยู่เพียงอยู่
บ่เพียงอะไรวัดไปเหรอ
บ่อันว่าอันกายเสาออกมาทางนี้วะติ <laughs> วัดไปแล้ว <laughs> เพียงอยู่เพียงอยู่เพิ่นมาลุกมาวัดเบิ่งมาซองเบิ่งอะนะ ไปหาหม่องเลาะก้มหมักฮุงไปนี่ ตรงบ่หั่นนะ เบิ่งอยู่พุ่นคือจังสวกลวกกายไปหลายเด้ นั่งอยู่หันคือจังกายไปเป็นแขนพุ่นละ
มาเดี๋ยวหมอขอ
ขออะไร
แรงหน่อย
อะไร
เอาหินเจียมให้
นี่บ่
แม่นกับสายไฟ
ลูกหมู
นี่แหละลูกมาแบบนี้ประโยชน์
ฮัลโหล ก็สิมานี่ละขึ้นแล้วบ่มีผู้ใดช่วยก็แย่แล้วเนาะ
นี่เลยใครจะไปทำไหวเนาะคนเดียว
ใครจะไปทำไหวคนเดียวขึ้นขึ้นลงลงก็เป็นลิงซองเฮ็ดเฮือนเท่านั้นแหละ <laughs> มุงแล้วขึ้นไปนั่งทั้งเทิงเบิงบัดฝนตกมานั่งเสยอยู่ทั้งเทิงนี่ลิงเฮ็ดเฮือนบ่หนีนั่งอยู่ทั้งเทิงหัน
ไม่ใช่แม่เตอร์มันทำคนเดียว
มีแต่เหย้าให้ผัวเขาป่าเรา
ไม่
ทำเลยพ่อเมือง หมอเต๋ารออยู่ หมอเต๋ารออยู่นะพ่อมึง
ทำสุขภาพเนาะ
พ่อปวดเอวปวดหลังปวดไหล่ เสาสั่นนี่ก็สิเอาไว้เฮ็ดหลังคาคันไดตัว
คงจะมีหน้าที่ของมันเยอะ
ฝั่งทางนี้เลย จ็อกกี้ลงมา
แป้นมา
บ่เอาแป้นบ่เดี๋ยวเอาให้ ช่วยได้ มันไม หนักหรอกเอาสักแผ่นสองแผ่น อยากได้ อันนี้รู้สึกยาวๆ ของคุณฮักแค่นี้ อีกบ่แค่นั้น อีกแค่นั้นเนาะ
นะพอแล้ว
พอบ่
เอาขึ้นไปฟังขึ้น โอ้ย ตะปูเพียบ
สั้นไป สั้นจะใกล้สารเอา ตะปู ตะปู เหยียบพอดี หวานเลยตีน ต้องขออภัยเด้อท่านแม่ย่า โอ้ย เบิ่งเผ่าตองเหลืองร้องเพลงก่อนเด้อ
จ้า สุนเผ่าตองเหลืองบ่
เออ เผ่าตองเหลืองร้องเพลง อ่ะ เตรียมตัว ใส่เหล็กข้อสอง เหล็กข้อสองเริ่มคือแล้วเด้อ การก่อสร้างมันต้องมีลูกคู่ มันจะอยู่คนเดียวมันจะไหวหรือ มันต้องลงมาดูมาส่องกันเด้ ไม่ใช่ว่านอนอยู่ในห้องแอร์เด้
เพราะปานเฒ่าขึ้นกอไผ่บ่
นะเดี๋ยวเป็นปานเฒ่าขึ้นกอไผ่เด้ ตกลงมากะแทนที่สิ เอ้า ตกลงมาแล้วเด้อ พอได้ฮ้องใส่คนนะ มิดจัด เพื่อลูกไปหาหยัง หันใจปลาล่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ ไปแบกเอาบันได เอามาหุงออกมาแล้ว สองยายหลานแบกเข้าไป ปู่แบกออกมาแล้ว พอดีตัวนั้นยาวถึง ลายบอกมา ลวดบ่ ลวดมัดหรืออะไร
นะ พอดี ไม่ต้อง
น่ะ
ไอ้นั่น เดี๋ยวเนาะ คิดว่าอยู่บนนั้น คนละอัน
เป็นไง ไม่เห็นบ่
เพราะว่ามันขีดไว้อยู่แม่นบ่
เฮ้ย มันทับอยู่บ่ ทับอยู่ทางเตอบ่ ยกขึ้นเบิ่งทางใต้บ่ปู่เตี้ย อยู่ทางใต้น่ะ โอ้ เขียนทางข้างว่าติ ขีดทางข้างหรือทางใด
มาเอาดินสอมาให้หน่อย กับเหล็กฉากนี่
รู้สึกว่ามันจะเซ เสาเซไปทางถนนนะ
เอาเหล็กฉากมา นี่ดินสออยู่นี่
รู้สึกปลายมันจะเวไปทางถนน ปลายเสา เออ ขวาอีกนิด อีกนิด ทางใต้น่ะ ทางใต้น่ะ ตรงเสาโกดังอยู่ทางเทิงนั่น ปลายอยากเวมาทางถนน
บ่ฮู้
ปู่เตี้ยต้องเตะขึ้น เตะปลายขึ้นทางกอไผ่ เล็งด้วยสายตา ฮะ
ขอลวดนะ
ขอลวดบ่
ลวดที่ตัดไป
โอ้ เพลง เพลง เพลง